สวัสดีค่ะน้องป๊อปนะคะจากเต็นท์รถมือ2 29automobile พระราม 9 นะคะ วันนี้นะคะน้องป๊อปก็จะพามาแนะนำเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Toyota CH-R นะคะ เครื่องอยู่ที่ 1.8 มิตรค่ะ ปี 2019 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นและรอบๆคันรถกันดีกว่าค่ะ ค่ะในส่วนของด้านหน้านะคะ ในเรื่องของไฟนะคะ ไฟด้านหน้าเนี่ยก็จะมาพร้อมกับ LED นะคะ ที่ออกแบบมาสวยทันสมัยมากๆเลยค่ะผสมผสานกับเทคโนโลยีที่ได้คุณภาพจริงๆเลยค่ะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าเนี่ยเขาก็ออกแบบมานะคะ โดยเฉพาะตัวของ Toyota เลยที่สวยแล้วก็ดูไฮโซมากๆเลยค่ะ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ในไฟตัดหมอกเนี่ยเขาก็มาพร้อมกับไฟสองข้างเลยนะ ที่สวยเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างรถนะคะ ในส่วนของ กระจกนะคะ กระจกข้างเนี่ยก็จะเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวเลย ในส่วนของล้อก็จะมาพร้อมกับการปรับดีไซน์นะคะ ขนาด 17 นิ้วนะคะ เป็น อลลอยค่ะ ในส่วนของด้านท้ายรถนะคะ ด้านนี้นะคะ ประตูจับเนี่ยเขาก็ออกแบบมาที่แบบทันสมัยมากๆเลยค่ะ สวยจริงๆค่ะ และเสาอากาศนะคะ ก็มาพร้อมกับครีบฉลาม ไฟท้ายนะคะ ก็ออกแบบมาได้โฉบเฉี่ยวมากๆเลยค่ะ สวยแล้วก็ทันสมัย แล้วก็จะมีโลโก้ด้านนี้นะคะ ตัวถังน้ำมันนะ ตัวถังน้ำมันก็จะอยู่เป็นด้านนี้ นะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็สามารถบรรจุของได้เยอะมากๆค่ะ กว้างจริงๆ เดี๋ยวตามน้องป๊อปมาดูในส่วนของภายในห้องโดยสารกันดีกว่านะคะ ตามมาเลยค่ะ ตัวนี้นี่นะคะก็จะมาพร้อมกับปุ่ม Push Start นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในบริเวณเกียร์กันนะคะ มาพร้อมกับเกียร์สไตล์ใหม่ที่ดูสปอร์ตดุดันมากๆค่ะ การใช้เบรกมือก็ใช้เป็นปุ่มแทนนะคะ มาพร้อมกับการออกแบบดีไซน์ที่ทันสมัยค่ะ มีจอมัลติมีเดียนะคะ อยู่ตรงกลางเลยนะคะ อยู่อย่างแบบเหมาะสมจริงๆเลยค่ะ พวงมาลัยนะคะก็จะตอบสนองความแม่นยำนะคะ ควบคุมได้อย่างมั่นใจเลยค่ะ สำหรับพวงมาลัยนะคะ ก็ถูกออกแบบมาได้อารมณ์สปอร์ตรูปลักษณ์แบบนี้นะคะ คือดูแล้วสวยไปอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ อีกทั้งยังมีปุ่ม multifunction นะคะ ไว้กดใช้งานได้มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องเสียงนะคะ หรือหน้าจอ control นะคะ เสียงเตือนและคำเตือนจากหน้าจอนะคะ จะดังขึ้นเมื่อเซ็นเซอร์เนี่ยตรวจจับความเสี่ยงของการชนค่ะ ระบบเบรกเนี่ยนะคะ ก็จะทำงานอัตโนมัตินะคะ เพื่อลดความรุนแรงจากการชน และระบบควบคุมการปรับลดความเร็วอัตโนมัตินะคะ ปรับให้อยู่ในควบคุมความเร็วที่คงที่ค่ะ ในส่วนของคอนโซลนะคะ ก็ออกแบบมาด้วยสีดำนะคะ ตัดกับสีน้ำตาลที่ดูแบบว่าสวยแล้วก็ดูเรียบหรูดูแพงมากเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าประตูนะคะด้านประตูข้างเนี่ยก็จะออกแบบมานะคะ สีดำตัดกับสีน้ำตาลเช่นกับคอนโซลหน้ารถเลยค่ะ ดูแบบว่าทันสมัยแบบ จนบรรยายไม่ถูกเลยค่ะ ออกแบบตัวรถให้เหมาะกับสรีระผู้ขับ ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยลดจุดอับสายตาค่ะ มาพูดถึงเรื่องระบบความปลอดภัยนะคะ บริเวณหน้ารถเนี่ยจะตรวจจับวัตถุที่อยู่ด้านหน้านะคะ และทำการส่งสัญญาณเตือนเพื่อลดโอกาสความรุนแรง เมื่อเกิดอุบัติเหตุค่ะ อัตราส่วนกำลังอัดอยู่ที่ 1,800 ซีซีค่ะ ให้แรงม้าถึง 140 แรงม้า และมาพร้อมกับระบบเกียร์ CVT ค่ะ ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะของเครื่องเบนซิน Toyota CH-R นะคะ เครื่องอยู่ที่ 1.8 มิตรค่ะ ปี 2019 ราคาอยู่ที่ 719,000 บาท และเริ่มต้นผ่อนเพียง 12,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวนี้เนี่ยนะคะ ยังมีระบบ Airbag นะคะ รอบคันเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ กับโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ออกรถ0 บาทนะคะ หรือดอกเบี้ย 0% นาน 6 เดือนนะคะ ฟรี ภาษีประกันภัยพรบในการดำเนินเรื่องต่างๆ ในการออกรถค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจเป็นรถรุ่นนี้นะคะ ก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เพจของเรานะคะ หรือช่องทางการติดต่อของเราเนี่ยมีหลากหลายช่องทางมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook TikTok YouTube นะคะ รถมือ 2 29 Automobile พระราม 9 ค่ะ หรือโทรมาที่ได้เลยนะคะที่เบอร์ 0969616962 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราปอมขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ